Planet of Lana เกมผจญภัยอินดี้บอกเล่าเรื่องราวที่มี gameplay เน้นไปที่การแก้ปริศนาหรือว่า puzzle โดยมีมุมมองภาพของเกมเป็นแบบ สอง มิติ ถึงจะเป็นเกมที่มีภาพเพียง สอง มิติ แต่ก็ต้องยอมรับว่า Planet of Lana สามารถทำภาพออกมาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวได้อย่างสวยงาม และหนึ่งในประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเกมนี้ ซึ่งเป็นที่มาให้กับคลิปนี้ก็คือ เกมนี้ไม่มีซับไตเติลหรือว่าบทอ่านเพื่อบอกเล่าเรื่องราวสำหรับผู้เล่น นั่นก็อาจหมายความว่าผู้เล่นจะต้องเล่นเกมจนจบ และก็ตีความเนื้อเรื่องเอาเอง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเพรสจาก Channel PLAIN PLAY และคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์เนื้อเรื่องของเกมที่เราเพิ่งเล่นจบไปอย่าง Planet of Lana ไปชมกันเลยครับ เรื่องราวของเกมจะเปิดมาที่เด็กน้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลานะ และพี่สาวของเขาอีโล ซึ่งทั้งสองคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านริมชายทะเลที่มีชื่อว่าไทโล สองพี่น้องวิ่งเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานภายในหมู่บ้าน โดยที่ลานะจะคอยตามพี่สาวของเขาไป ทั้งสองคนวิ่งตามกันเข้าไปในป่าเขา ซึ่งห่างออกมาจากตัวหมู่บ้าน และในภายหลังก็เผยให้เห็นว่าเด็กทั้งสองคนเข้าป่ามาเพื่อเคารพหลุมศพของคนที่อาจเป็นพ่อกับแม่ของพวกเขา จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ออกวิ่งไปยังบริเวณที่เป็นหน้าผา ซึ่งในขณะเดียวกันก็มีวัตถุปริศนาตกลงมาจากฟากฟ้าเป็นจำนวนมาก และในทันใดนั่นเองพี่สาวของเขาก็ถูกจับตัวไปโดยเครื่องจักรปริศนาซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นของเหล่าเอเลี่ยนที่เพิ่งตกลงมายังดาวดวงนี้ ลานะไม่รอช้ามุ่งหน้าตามเครื่องจักรตัวนั้นไป ซึ่งมันก็นำทางไปยังหมู่บ้านของเธอ เมื่อไปถึงยังหมู่บ้านลานะก็ได้พบว่าพวกเหล่าเอเลี่ยนได้มาลักพาตัวชาวบ้านไปแทบจะทุกคนแล้ว เธอได้มาเจอเข้ากับพี่สาวของตัวเอง ซึ่งถูกจับรวมไว้กับชาวบ้านคนอื่นๆ แต่ว่าลานะก็ไม่อาจทำอะไรเพื่อช่วยพี่สาวของเธอได้เลย ลานะหลบหนีการจับกุมของเหล่าเอเลี่ยนออกมาได้ และได้หนีผ่านถ้ำซึ่งก็เป็นอีกฟากฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน และด้วยความเหนื่อยล้า ลานะก็ได้หมดสติลงณเนินเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งจะเผยให้เห็นถึงเครื่องจักรขนาดใหญ่มหึมาของเหล่าเอเลี่ยน เช้าวันต่อมา ลานะตื่นขึ้นกลางป่า เหงา และรู้สึกโดดเดี่ยว เธอออกเดินทางผ่านเข้าไปในป่า พลางเรียกหาพี่สาวของเธอไปด้วย แต่ก็ไม่มีวี่แววของเธอเลย และในระหว่างเดินทาง ลานะได้ไปพบกับสิ่งมีชีวิตรูปร่างหน้าตาคล้ายกับแมว ซึ่งกำลังไล่จับผีเสื้อ จนกระทั่งมันถูกขังเอาไว้ในกรง ลานะได้มาช่วยสิ่งมีชีวิตตัวน้อยนั้นไว้ จากนั้นมันก็ได้ออกวิ่งหนีไป ลานะได้ออกวิ่งและตามสิ่งมีชีวิตตัวเล็กนั้นไป และดูเหมือนว่าเจ้าตัวเล็กนี่จะคอยช่วยเหลือเธอให้ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ ต่อมาอีกไม่นานเจ้าตัวเล็กนี่ก็โดนเอเลี่ยนต้อนให้เข้ากรงอีกครั้ง แต่ลานะก็ยังคงมาช่วยเจ้าตัวเล็กนี่และทั้งสองคนก็ได้หนีเอเลี่ยนออกไปด้วยกัน ทั้งสองถูกเอเลี่ยนไล่ตามและก็ได้กระโดดหนีลงไปยังหน้าผาสูง และลานะก็ได้หมดสติลงอีกครั้ง ในขณะที่ลานะกำลังหมดสติเราก็จะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตตัวน้อยนั้นพยายามที่จะปลุกเธอ เมื่อลานะตื่นขึ้นมาทั้งสองก็ได้สื่อสารกันและได้รู้ว่าสิ่งมีชีวิตตัวเล็กนี้มีชื่อว่ามุ้ย
Kiai lang na.
Mui. Chai mui. Ona la na.
ตั้งแต่นั้นมาลานะก็ได้มีเพื่อนร่วมทาง ทั้งสองช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคและเดินทางไปด้วยกัน ระหว่างเดินทางทั้งสองก็ได้เจอกับหุ่นยนต์ของพวกเอเลี่ยน ซึ่งดูเหมือนว่ามันกำลังทำบางสิ่งบางอย่าง คล้ายกับการส่งสัญญาณสื่อสารกับใครสักคน และพวกเขาก็ได้พบกับยานแม่ของพวกเอเลี่ยน สิ่งที่หุ่นยนต์ตัวเล็กพวกนั้นสื่อสารด้วยนั่นเอง ระหว่างเดินทางลานะและมุ้ยได้ร่วงหล่นลงมาในถ้ำที่เต็มไปด้วยความมืด ในระยะหนึ่งของการเดินทางในถ้ำ พวกเขาได้พบกับสิ่งปลูกสร้างบางอย่างที่มีลักษณะเป็นประตู และอาจจะมีเทคโนโลยีที่คล้ายคลึงกับพวกเอเลี่ยน พวกเขาผ่านประตูเข้าไป และในระหว่างการเดินทางก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้น เผยให้เห็นถึงภาพเขียนฝาผนังของถ้ำ ซึ่งอาจเป็นของมนุษย์ที่เคยอยู่ในถ้ำนี้ ภาพเขียนบนผนังถ้ำเหล่านี้มีทั้งหมด หก รูปภาพด้วยกัน นี่อาจจะเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่เคยอยู่ในถ้ำนี้ก็เป็นได้ โดยภาพแรกแสดงถึงการระเบิดของบางสิ่งบางอย่าง นี่อาจจะเป็นการเกิดบิ๊กแบงหรือว่าจุดกำเนิดของจักรวาล ซึ่งภาพต่อมาค่อนข้างมีความชัดเจนเลยว่านี่คือกาแล็กซี่หรือว่าหมู่ดาวต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากการเกิดบิ๊กแบง ภาพที่สามเผยให้เห็นถึงรูปของเด็กทารก ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงจุดเริ่มต้นของเหล่ามวลมนุษย์ก็เป็นได้ ภาพต่อมาแสดงให้เห็นถึงรูปของมนุษย์ ซึ่งอาจจะกำลังบูชาบางสิ่งบางอย่างอยู่ มีลักษณะคล้ายกับดวงตาที่ฝังอยู่ในแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นพระเจ้าของพวกเขาก็เป็นได้ ภาพถัดมาแสดงให้เห็นถึงการระเบิดของบางสิ่งบางอย่าง และนี่อาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้น ภาพเขียนสุดท้ายนี้อาจจะแสดงเรื่องราวหรือข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับดาวดวงนี้ ซึ่งมนุษย์ที่มาที่ดาวดวงนี้เป็นกลุ่มแรกนั้นได้ออกสำรวจและแยกย้ายกันไปตั้งถิ่นฐานตามส่วนต่างๆของดาวดวงนี้ ซึ่งมีระบบนิเวศที่แตกต่างกันออกไป หลังจากที่พวกเขาเดินทางต่อมาอีกสักพัก ก็ได้พบกับกลไกปริศนาที่เกี่ยวข้องกับเสียงเพลงและเมโลดี้ ซึ่งนั่นใช้ในการล็อกประตูที่พวกเขาต้องผ่านเข้าไป หลังจากผ่านประตูเข้ามาได้ ลานะก็ได้มาพบกับลูกแก้วปริศนาที่เปล่งแสงสีขาวออกมา และดูเหมือนว่ามุ้ยจะดึงพลังงานจากลูกแก้วสีขาวนี้ไปใช้ได้ด้วย และในตอนนี้มุ้ยมีความสามารถที่จะสะกดจิตสิ่งมีชีวิตตัวอื่นที่มีดวงตาสีขาว โดยการส่งกระแสจิตผ่านเข้าไปในดวงตาของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ ซึ่งความสามารถนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการผจญภัยของพวกเขา ทั้งสองเดินทางร่วมกันมาเรื่อยๆ จนมาถึงบริเวณที่เป็นป่าดิบชื้น ที่นี่ทำให้ลานะได้รู้ว่ามุ้ยนั้นไม่ชอบน้ำเอามากๆเลย สุดเส้นทางของป่าดิบชื้น พวกเขาได้มาพบกับสิ่งปลูกสร้างบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายกับยานอวกาศ ซึ่งตอนนี้มันได้ถูกทิ้งร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาเดินผ่านเข้าไปในซากยานอวกาศที่ถูกทิ้งร้าง และลานะก็ได้ไปเปิดระบบบางอย่างขึ้น จากนั้นก็มีภาพบางอย่างปรากฏขึ้นที่หน้าจอ ซึ่งนั่นอาจจะแสดงโครงสร้างหรือว่าตำแหน่งต่างๆของยานอวกาศลำนี้ก็เป็นได้ ลานะและมุ้ยเดินสำรวจในซากยานอวกาศ แล้วก็ได้พบกับสัญลักษณ์หนึ่ง ซึ่งอาจแสดงถึงอารยธรรมมนุษย์กลุ่มแรกที่มายังดาวดวงนี้ ณ ห้องห้องหนึ่งในยานอวกาศ ลานะและมุ้ยได้เข้ามาพบกับแผนที่โฮโลแกรมที่ซึ่งแสดงถึงเส้นทางการเดินทางของยานอวกาศลำนี้ และค่อนข้างแน่ชัดเลยว่าดาวดวงนี้อาจจะเป็นปลายทางหรือว่าจุดหมายของยานอวกาศลำนี้ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือมนุษย์กลุ่มนี้เดินทางมาดวงดาวดวงนี้เพราะเหตุใด ณ ส่วนหนึ่งของยานอวกาศที่น่าจะเป็นห้องสำหรับเลี้ยงเด็ก พวกเขาได้พบกับหุ่นยนต์ที่กำลังกอดร่างของเด็กตัวเล็กๆอยู่ นี่อาจจะเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่ามนุษย์กลุ่มนี้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับหุ่นยนต์ ในขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่ในโถงทางเดินของยานอวกาศ พวกเขาก็ได้พบกับรูปภาพของคนที่น่าจะเป็นผู้บริหารยานอวกาศลำนี้ เป็นมนุษย์สามคน และเป็นหุ่นยนต์หนึ่งตัว และพวกเขาก็ได้มาถึงยังห้องห้องหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นห้องที่ใช้ควบคุมยานอวกาศทั้งลำนี้ก็เป็นได้ ลานะได้เปิดระบบบางอย่าง ซึ่งทำให้หุ่นยนต์รอบๆ ตื่นขึ้นมาชั่วขณะและแสดงความเคารพ ซึ่งนี่อาจจะหมายถึงการมอบอำนาจในการสั่งการ หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่ายานลำนี้จะมอบกำไลบางอย่างที่เปล่งแสงสีขาวออกมาให้กับลานะ ซึ่งกำไลข้อมือนั่นสามารถทำให้ลานะเข้าสู่ระบบและควบคุมเครื่องจักรต่างๆ ภายในยานอวกาศลำนี้ได้ และยังสามารถเจาะระบบเข้าไปควบคุมเครื่องจักรของเหล่าเอเลี่ยนได้อีกด้วย พวกเขาได้เดินทางมาจนถึงบริเวณชายป่า และก็ได้นั่งแพเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของทะเล และดูเหมือนว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งของทะเลก็ถูกเหล่าเอเลี่ยนลุกลานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่นี่จะทำให้เราได้รู้ว่าความสามารถในการสะกดจิตของมุ้ยนั้นมีความรุนแรงมาก แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่มหึมา ก็ยังไม่สามารถต้านทานการสะกดจิตของมุ้ยได้ ทั้งสองเดินทางผ่านมาจนถึงทะเลทราย แล้วก็เข้าใกล้ยานแม่ของพวกเอเลี่ยนมากขึ้นเรื่อยๆ และในขณะที่พวกเขากำลังหลบหนีการจับกุมของเอเลี่ยน มุ้ยและลานะก็ได้แยกทางกัน เนื่องจากการถล่มของหินที่อยู่ในถ้ำ ลานะกลับมาโดดเดี่ยวอีกครั้ง และตอนนี้เธอกำลังเดินฝ่าพายุทะเลทราย และสุดท้ายเธอก็หมดสติลง จากนั้นเธอก็ตื่นขึ้นณกระท่อมกลางทะเลทราย ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีใครสักคนช่วยเธอไว้ และเธอก็ได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่ช่วยเธอไว้ เขามีชื่อว่าเคน ที่นี่ลานะได้พบเข้ากับรูปถ่าย ซึ่งอาจจะแสดงถึงอดีตของเกวน อาจเป็นไปได้ว่าเกวนคือหนึ่งในเด็กที่อยู่ในรูปถ่าย ซึ่งเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่มายังดาวดวงนี้ และอีกหนึ่งข้อสังเกตเลยก็คือ ในรูปถ่ายพบสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับมุ้ยมากถึงหกตัวด้วยกัน และลานะก็พบว่าเกวนมีหุ่นยนต์ที่มีลักษณะคล้ายของพวกเอเลี่ยนอยู่หนึ่งตัว และดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะแฮกระบบของพวกมันอยู่ และลานะก็แฮกระบบมันได้สำเร็จ และลานะก็ได้ขี่หุ่นตัวนั้นบุกเข้าไปในฐานทัพของพวกเอเลี่ยน และในที่สุดลานะก็แอบเข้าไปในยานขนส่งของพวกเอเลี่ยนได้ ตอนนี้ลานะได้แอบเข้ามาในยานแม่ของเหล่าเอเลี่ยนได้เป็นที่เรียบร้อย และก็ได้พบความจริงที่ว่าเหล่าเอเลี่ยนไม่ได้ลักพาตัวแค่พวกมนุษย์เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่บนดาวนี้ด้วย และดูเหมือนว่าเหล่าเอเลี่ยนจะนำสิ่งมีชีวิตอื่นมาเป็นวัตถุดิบในการสกัดสารสีเขียว ทันใดนั้นเอง ลานะก็ได้สังเกตเห็นกรงเล็กๆที่มีมุ้ยอยู่ด้านใน ซึ่งกำลังเคลื่อนเข้าสู่เครื่องสกัด ซึ่งก็โชคดีที่รอดออกมาได้ ดูเหมือนว่าเครื่องนี้จะไม่สกัดสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กจนเกินไป ลานะเดินตามกรงที่ใส่มุ้ยไว้ แล้วก็ได้ช่วยเขาออกมา และตอนนี้พวกเขาก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบลง ลานะและมุ้ยยังคงต้องออกเดินตามหาและช่วยเหลือผู้คนทั้งหมดที่ถูกจับตัวไป รวมไปถึงพี่สาวของเขาด้วย พวกเขาได้มาถึงยังห้องห้องหนึ่งที่ดูเหมือนว่ามีหุ่นยนต์ของเหล่าเอเลี่ยนกำลังคอยดูแลเด็กทารกของพวกมนุษย์อยู่ และในที่สุดลานะและมุ้ยก็มาถึงยังห้องโถงห้องใหญ่ที่ดูเหมือนว่าจะขังมนุษย์ทุกคนไว้ที่นี่ เขาได้เจอกับพี่สาวของเขาอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้การช่วยเหลือจะไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด ลานะและมุ้ยวิ่งหลบหนีการจับกุมของเหล่าเอเลี่ยน และก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด พวกเขาได้มาหยุดอยู่ในห้องห้องหนึ่ง และดูเหมือนว่าห้องนี้จะเป็นศูนย์กลางควบคุมของเหล่าเอเลี่ยนทั้งหมด ลานะได้พยายามปิดระบบของเหล่าเอเลี่ยน ซึ่งนั่นหมายถึงการต่อสู้กับระบบของพวกมัน และในขณะที่ลานะล้มลงในการต่อสู้ มุ้ยได้กระโดดขึ้นมาที่แผงควบคุมและใช้พลังของตัวเองต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนแทนลานะ เพื่อที่จะชนะการต่อสู้ครั้งนี้ ดูเหมือนว่ามุ้ยจะใช้พลังของตัวเองทั้งหมด เมื่อการต่อสู้จบลง เครื่องจักรของเหล่าเอเลี่ยนทั้งดวงดาวก็ถูกปิดระบบลง เรื่องราวทั้งหมดได้จบลงแล้ว ตอนนี้ลานะได้กอดร่างของมุ้ย ซึ่งน่าจะใช้พลังของตัวเองจนหมดในการต่อสู้กับเอเลี่ยน และระหว่างนั้นเอง ลานะก็ได้ฮัมเพลงที่มีทำนองอันคุ้นหูออกมา ทันใดนั่นเอง กำไลข้อมือที่ลานะสวมอยู่ก็เปล่งแสงออกมา และดูเหมือนว่าระบบที่เพิ่งถูกปิดไปของเหล่าเอเลี่ยนจะถูกเปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้ภายใต้การควบคุมของมนุษย์ และในไม่นาน มุ้ยก็ได้ตื่นขึ้น จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่หมู่บ้าน ซึ่งตอนนี้มนุษย์ก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขร่วมกับเหล่าเครื่องจักรแล้ว จากนั้นลานะและมุ้ยก็วิ่งเข้าไปในป่าเขาที่ไกลออกมาจากตัวของหมู่บ้าน ผ่านสุสานเพื่อที่จะไปหาพี่สาวของเขา และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ต่อจากนี้นะครับจะเป็นการตั้งข้อสังเกตแล้วก็วิเคราะห์บางสิ่งบางอย่างที่พอจะมีความเกี่ยวโยงกันนะฮะที่ปรากฏขึ้นในเนื้อเรื่อง ผมจะลองตั้งคำถามขึ้นมาทีละประเด็นประเด็นแล้วก็หาหลักฐานมาเพื่อที่จะตอบคำถามแต่ละประเด็น แต่ว่าในแต่ละประเด็นเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ผมสนใจและพอจะหาหลักฐานมาตอบคำถามได้นะครับประเด็นแรกนะครับเอเลี่ยนมาจากไหน ตอนนี้ผมมองว่าเอเลี่ยนอาจจะไม่มีตัวตนครับ เท่าที่เราเล่นเกมมาแล้วเราเห็นเนี่ย คือมันเป็นแค่เครื่องจักร มันก็คือเครื่องจักรที่ถูกควบคุมด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเอเลี่ยนจริงๆแล้วยังไม่เห็นตัวเลย และผมมองว่าเครื่องจักรเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นของพวกเราเองด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันก็จะต่อไปที่คำถามที่สองคือมนุษย์มาจากไหน มีต้นกำเนิดมายังไง ซึ่งในเกมนี้บอกไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่เหมือนกันว่ามนุษย์ที่อยู่บนดาวดวงนี้เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากดาวดวงอื่น ซึ่งก็นั่งยานอวกาศมานะครับ แต่ยังไม่รู้เหตุผลของการอพยพเลย ประเด็นที่สามเอเลี่ยนจับมนุษย์ไปทำไม ผมมองว่าเท่าที่เราเล่นในเกมเนี่ยเขาไม่ได้จับมนุษย์ไปเพื่อที่จะเอาไปทรมานหรือว่าไปทดลองอะไรนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะเอาไปไปดูแลเลี้ยงดูไว้ในห้องเฉยๆอย่างนี้เหรอ ในเนื้อเรื่องที่เราเล่นไปเนี่ยพวกเครื่องจักรมันจับสัตว์ไปด้วยนะฮะ สัตว์สิ่งมีชีวิตอื่น แล้วก็ไปสกัดน้ำที่มีสีเขียวๆ และดูเหมือนว่าน้ำนั้นน่ะจะเอาไปให้มนุษย์กินนะครับ มนุษย์ที่อยู่ในห้องขัง หรืออาจจะหมายความว่าเขาไม่อยากให้มนุษย์ไปทำลายสิ่งแวดล้อม ก็เลยจับมาเลี้ยงไว้ในกรงเฉยๆอย่างนี้หรือเปล่า ประเด็นที่สี่เบื้องหลังของเหล่าเอเลี่ยนทั้งหมดคือใคร ผมมองว่าอาจจะเป็นดวงตาที่คนบูชากันเป็นพระเจ้าก็ได้นะครับที่เราเห็นอยู่ในผนังถ้ำถ้าในระหว่างเล่นเกมเนี่ยเราสามารถเก็บแผนที่จากศาลเจ้าที่ถูกซ่อนไว้เนี่ยได้ครบทั้งหมดสิบใบแล้วก็จะมีใบใหญ่ๆเป็นภาพนี้ฮะซึ่งภาพนี้ก็บอกอะไรเราได้หลายๆอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเกมนี้มนุษย์ถือกำเนิดอยู่ในดาวฝั่งทางซ้ายมือฮะแล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนได้ใช้ชีวิตร่วมกับหุ่นยนต์แล้วก็ในรูปเหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนะครับติดมาด้วยหรือว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ของมุ้ยนะครับจากรูปนี้ฮะมนุษย์ได้ชี้ไปยังดวงตาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นพระเจ้าของพวกเขาหรือว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาออกเดินทางมายังดาวดวงนี้ก็เป็นได้ครับผมมองว่าดวงตานี้อาจจะเป็นหนึ่งใน เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาครับแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งมันก็อาจจะปฏิวัติแล้วก็หลุดการควบคุมของมนุษย์มาได้และจากนั้นมันก็คอยมาแอบควบคุมแล้วก็บงการวิถีชีวิตของมนุษย์ในภายหลังนะครับซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยเราอาจจะสังเกตได้จากการที่พวกเครื่องจักรนะครับของเหล่าเอเลี่ยนเนี่ยมันสื่อสารหรือว่าคุยกันเนี่ยมันจะใช้ท่วงทำนองจากเสียงเพลงแล้วก็เมโลดี้ที่มีความคล้ายกันนะครับกับเสียงเพลงนะครับหรือว่าเมโลดี้ที่มนุษย์ใช้ในการควบคุมยานอวกาศนั่นเองครับและการที่เราใช้กำไลข้อมือของลานะเนี่ยที่ได้มาจากในยานอวกาศนะครับแฮ็กเข้าไปในระบบของเหล่าเอเลี่ยนเพื่อควบคุมเครื่องจักรนะครับบางส่วนก็แสดงให้เห็นนะครับว่ามันอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่สามารถเข้ากันได้หรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีเดียวกันเลยก็ได้นะครับสรุปแล้วนะครับเบื้องหลังของเอเลี่ยนหรือว่าจักรกลที่คอยลักพาตัวมนุษย์เนี่ยอาจจะเป็น เอ ไอ ที่มีความเกี่ยวพันกับมนุษย์หรือก็ก็คือดวงตาดวงนี้นั่นเองครับจริงๆมันสามารถมองได้หลายมุมครับบางทีอาจจะมีดวงดาวที่เต็มไปด้วยปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือว่า เอ ไอ แล้วก็คอยส่งหุ่นยนต์ไปเพื่อควบคุมสมดุลของแต่ละดวงดาวอยู่อย่างนี้หรือเปล่านะฮะมันสามารถมองได้หลายทางครับมันแล้วแต่เราจะตีความครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือน้องมุ้ยนะครับหรือว่าน้องจิ๋งที่เราเล่นไปนี่เองผมคิดว่าน้องมีความเป็นไปได้สูงเลยที่จะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะครับคือไม่ใช่สปีชีส์ใดสปีชีส์หนึ่งนะฮะแต่ว่าเหมือนจะเป็นจักรกลที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเปล่าแล้วก็เอามาด้วยนะครับตอนที่อพยพมายังดาวดวงนี้ก็สำหรับการวิเคราะห์และก็สรุปเรื่องราวคร่าวๆของ Planet of Lana นะครับก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีทฤษฎีที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ